มาเล่นด้วยกันสิมานั่งด้วยสิ
เอามาเล่นด้วยอะไร นี่รอบหนึ่งปล่อยดู
มานั่งอุ้ย
โบตาตอนนี้มันกำลังเกิดอีหยังขึ้น
มานั่งด้วยกัน
ตอนนี้ปู่กำลังเป็นแบบนั้นอยู่นั่นนะ แล้วให้น้องน้ำลูก
มานั่งด้วยกันสิ
นั่งทับกระเป๋าแม่แดงแดง
น้องเล่นเกมก่อนเลย
แม่บอกพี่น้องกันให้ฮักกันให้ฮักน้องบ่แม่นเอาแต่ใจเจ้าของอย่างเดียว
กินด้วย
อ่ะกุมารทอง
พ่อเสร็จแล้วเหรอ อ๋อพ่อไปยังไงเหรอ
เอามา
อืมอืมอืม
มันโนโน
อืม
เล่นด้วยกันเอา
โน ขอเลิกขอเลิกขอเลิก ไหนตัวน้องอ่ะพี่น้อง
คนปั่นทำไมปั่นเสร็จเร็วจัง
ไหนตัวน้องนี่มาทำฉันทำไม
ไม่ใช่อะไรนะคนปั่นให้ปล่อยให้เราหวานเอง
เธอมาทำฉันทำไม
ปั่นช่วยครึ่งหนึ่งแล้วก็มาปั่นแล้วก็วิ่งตามตูดเรา
ฮะ หา จะ
ฟาดแหละ
จะ
ไม่หวาน
ไหนอ่ะ
หาจ้วงไว้กระลอกจะกินเบิร์ดเก็บกระลอกมากินพี่น้องอ๋อ
ไปดิพี่ก่อนแล้วกัน บัตร
เครื่องมันเยอะ
อันนึงมัน
เครื่องมันอันนี้อุ่นอ่ะ
ป้า
เครื่องมันค้างแล้วก็ตุบตุบตุบนั้นแต่มันไม่พัง
น้องก็รอสิรู้ว่าโทรศัพท์พี่โบพังอยู่ลูก
ไม่เขาเลย
สวัสดีค่ะบ้านแม่โบต้าแฟมิลี่ค่ะแม่โบต้าเพิ่งหว่านข้าวเสร็จเด้อ
ถูก น้องรู้จักอยาก ค่ะ แล้วก็
เพิ่งหว่านข้าวเหนียวเสร็จประมาณสองทุ่มเกือบครึ่งนี่แหละ
หนึ่ง สองเจ็ด
แป๊บเดียวคนปั่นตามตูดเสร็จแล้ว แต่ว่าไม่เชื่ออยู่ในสวนครัวหมองนางกินข้าวพี่น้องสวนครัวน้อยๆอยู่กลางสวนหมากกระทัน เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่เข้าบ้านเลยยังไม่อาบน้ำเลย
หนูอาบแล้วนะ
ลูกอาบก่อน เล็กหน่อยเมื่อยก็เลยขึ้นไปอาบก่อนแม่ ว้าย
เอ๊ะกลัว
สวัสดีค่ะเจ้าคือกล่าวมา
เบิร์ดเลยเตี๋ยวหัน
ฮะ
เบิร์ดเลยเตี๋ยว
เลือเครื่องตา
เพราะวานพอดีของเหลืออยู่บนเครื่องนึงอยู่บนอีกสี่ตัว
มันบ่เห็นนะวนไปวนมานะ
แม่ ทุกคนยิ่งลุกเลยผีนางรำมาน่ะ
โอ้ยคนมากก็ได้ มากกับมาตอนมืดเนาะซื้อ บ่อ่านยาน
เบิร์ดสี่สอบพอดีสี่อะไรของ
เอาสิจ้องเฮ็ดหยังมันบ่เห็นหงเนาะ
พอบางซื้อคนดูอะแม่งนั่งอยู่มืด
นั่นแหละยังสิได้หลายตัว
แม่พอพอบางซื้อคนดูนั่งมันมืออยู่ตกใจเลย โอ้ยคนเดิมเนี่ย
ใคร
ผีน่ะแล้วคนนั้นไงที่มานั่นน่ะ
เปลี่ยนโปรไฟล์เปลี่ยนชื่อคือใครบอกมาก่อน
ผีนางรำพะนะโอ้กระตกใจซื้อ
แล้วสิเว้าเฮ็ดหยังหลายเที่ยแท้คนหนึ่งแห่งย่านอยู่
<laughs>
พี่รักเอ่ยแต่
แม่
พี่รักเอ่ยไม่เคยพิมพ์ภาษาปากีสเลยเนี่ยผู้ใดเอา
จำได้ไหมที่เราบอกบอกมี่นะ
ใครอะ
ที่มีคนหลายๆคนนะพิมพ์คนหนึ่งคนหนึ่งก็พิมพ์
ใครอ่ะไม่รู้จัก
ถังน้ำไหม
พิมพ์มาบอกสิดาปะ
ไม่ใช้มาที่อาบน้ำ มือคอยตัว
เอาปะ เอาปั้นได้หรอแต่
พอแล้ว
เดี๋ยวสิบห้านาทีที่แรกชื่อกับภาษา
ล้างน้ำนะ
ที่แรกชื่อเป็นภาษาเกาหลีอ๋อ
อ๋ออันนั้นอะที่เป็นโปรไฟล์นั้นอะ
บัวทางน้ำครับบัว
หืม พาเขากินข้าวคนหนึ่ง
ขอบคุณนะแม่โบต้าขึ้นสิบห้านาที เพิ่งจะหว่านข้าวเสร็จก็เลยมาตั้งรอคนขับรถคนขับรถเสร็จพอดี ไม่เดี๋ยวหืม ก็ต้องว่าตาหนึ่ง
บัวทางน้ำมา
คนนี้ไง
มองให้พ่อ โบต้าจำได้แม่จำไม่ได้
หนูจำไม่ได้หมดทุกคนหรอกจำได้แค่ว่า มีคนพิมพ์ภาษาแบบนี้
วันที่มาหลายๆคนนั่นแต่
ใช่ เออ
อืมอ่านไม่ออกท่าน ขอบคุณหลายๆเด้อผ่านได้เด้อถ้าตัวเองแว้นน่ะ ทำบ้านไหมทำบ้านทำคะแนนไหมพอมาหลายคนแม่โบต้าก็ลืม เพราะเรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะ
แมงอะ
ชื่ออะไรไม่รู้ภาษาปากีสภาษาเกาหลี หวานหวานเอาบ้าบุษยา มามากินฝรั่ง อร่อยอร่อย ห่อฝรั่งแล้วก็ลอกกินหมด นี่จะจัดการมันอืมเดี๋ยวส่องไฟใส่ตาแม่ไม่เดินตา ส่งไปตรงนู้นทำอย่างนี้มันไม่น่ากลัว
อ่ะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะแว้นได้เลยนะเปลี่ยนภาษาเกาหลีเป็น สองดวงตาสิบห้านาทีแม่โบต้าก็ลงแล้ว ทำคิดว่าเป็นที่ระลึกว่าเราหว่านข้าววันนี้ที่เท่าไหร่สิบสี่แต่
อย่า
สิบสี่มิถุนา